สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อเก็บผักกูดนำกันกับย่าอุษา สิไป ลวกกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาร้าพี่น้อง ลวกกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาร้า โอ้ สวยจังเลย นะพี่น้องเอ้ยยอดผักขาโอ้ยยอดผัก ผักกูด ยอดผักกูด สวยๆนะพี่น้อง ยอดสวยๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยอดสวยๆ คันลายตาก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ลายตาก็อดเด้อเบิ่งให้ย่าอุษานำเนี่ย ปลาผักกูดเนาะมันก็เลยหก ป่าผักกูดพี่น้องป่าผักกูด มันหกเนี่ย น่ะยอดมันน่ะอยู่ในในพุ่นน่ะ ยอดอยู่ในไหลก็เอาบ่ได้ พุ่นน่ะพี่น้อง น่ะยอดงามๆน่ะ เลิกอยู่ในแล้วก็เอาบ่ได้มันหกแล้วเราก็บ่กล้าเข้าไป ไล่ตากระเบิ่งให้ย่าอุษาเด้อ มันหกพี่น้อง เข้าไปยาก เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องจ๋าหกแหม่ หกพุ่นน่ะเบิ่งย่าอุษาที่เข้าไปก่อน หกคัก หกคักพี่น้องหกคักหกคัก นะ หกคักหกคักพี่น้องหกคักหกคัก เอาไปพัด เอาไปกินกับกับปุ่นสั่วปลาแดกพี่น้อง สั่วน้ำปลาแดก ยอดมันนะพี่น้องเอ้ย จะมันงามคัก ยอดสวยยอดสวย เอาไปผัดอ่อนๆเนี่ย สอบบ่พี่น้อง สรรพคุณเยอะ ย้อนผักกูดสรรพคุณหลายพี่น้อง เห็นบ่นี่ สรรพคุณหลายสรรพคุณมันหลาย สรรพคุณเยอะยอดผักกูด นะพี่น้อง สรรพคุณมันเยอะ เขาว่ามันเป็นยาพร้อม เป็นยาด้วยสรรพคุณก็เยอะ ย่าอุตส่าห์เอาไปก็ไปแจกผู้เฒ่าเพิ่นลวกกับป่นกับแจ่ว นึ่งใส่ผักพี่น้อง เอาไปเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นไปนึ่งใส่ผัก เฮาก็ไปผู้เฒ่ากิน นะพี่น้องจ๋า อืม ยอดมันเนี่ย จะเป็นงามเนาะ หาเอายอดอวบๆพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ถืกฝนปานใด ยังบ่อวบปานใด ยอดใหญ่ๆนะ ยอดใหญ่ๆนะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะยอดอวบๆนะ พุ่นน่ะ ไปแจกคนแจก แจกผู้เฒ่า ให้มันได้บุญ เหยียบลงปลาหกก็ได้ เหยียบลงพี่น้องเหยียบให้มันขึ้นมันเกิด ยอดพี่น้องจ๋า ยอดงามแท้ๆ ว่าสิไปกินกับลวกข้าวปุ้น แต่ว่าประเด็นผู้เฒ่า ก็เลยว่าเจ้าของมันอยู่ข้างบ้านเจ้าของเนาะ ก็เลยว่าเอาให้ผู้เฒ่ากินก่อนให้แม่พี่น้อง มันหลายให้แม่พี่น้องจ้า หลาย ก็เลยว่าไปแจกผู้เฒ่ากินก่อน แจกผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้บุญเด้ เฮาไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่ ได้บุญ นี่ หม่องใดมันหกก็เหยียบลง เหยียบลงเหยียบลง ที่มันรกๆนะพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าอุษาแหน่เด้อสวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า